นี่ครับบรรดาบรรชาอุปสมบท
ตามในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียม ความพร้อมต่างๆนะครับ
ยกมาสูงๆยกมาสูงๆยกมาสูงยกให้จิตเอารับบ้านแล้วของคอเลย อ่ารับรับไปก่อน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 ไปกองไปรถก็ได้อ่ะอ่ะคือแต่ละปัน อ่ะวางวางปล่อยเลยเอาส่งแต่ละปันอีกลูก แต่ละปัน อ่ารับไปเลยแล้วขึ้นรถเลยไปรอที่รถได้เลย ไปยายที่บ้านแล้วขึ้นรถเลย เอากลับกลับไหนลูก
นะรถที่มีเก้าอี้เนี่ยท่านจะนั่งนั่งหน้า นะครับแล้วก็คุณแม่ แล้วก็ คุณลุงนะครับคุณพ่อนั่งสองตัวหลังแล้วก็คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนะครับอ๋อนั่งคันนี้เลยก็แล้วกันนะครับแต่ให้ท่านจะนั่งนั่งหน้านะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ถือสัพพทน นะครับนะเจ้าหน้าที่ถือสัพพทนก็ ขึ้นรถคันนี้ด้วยนะครับ
นี่ครับบรรยากาศวันนี้ครับบวชนาค
ก็ในส่วนท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ อาจจะร่วมริ้วกระบวนนะครับก็ เตรียมขึ้นรถได้เลยนะครับเตรียมขึ้นรถได้เลยนะครับ
อ้าวหลานเริ่ม
ลืมลานซะแล้ว
เริ่มเริ่มหลานซะแล้วเอาเริ่มนี้ บวช
ฝากธูปไปที่พระพระไตรด้วยกันแล้วกัน เพื่อจะใช้ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่แต่นั้นอาจารย์นักดนตรีคณะแตรวง ยังยกรถเครื่องเสียงไม่ขึ้น